สวัสดีครับทุกคน ชาวานิช วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่อง ข้อควรรู้เมื่อนำของฝาก กลับประเทศไทย เลี่ยงค่าปรับมหาศาล และบัญชีดำศุลกากร ลองจินตนาการภาพนี้ดูนะครับ คุณลุงสมชายผมสีดอกเลาเข็นรถ เข็นกระเป๋าเดินทางอย่างมีความสุข ที่สนามบินในต่างประเทศ กระเป๋าเต็มไปด้วยของฝากจากบ้านเกิด ที่เตรียมไว้ให้ลูกชายที่ไม่ได้เจอกันมาสามปีสำหรับการเจอกันครั้งนี้ คุณลุงตั้งใจซื้อ พริกแกงรสเด็ด สอง ถุงใหญ่ เหลาขาวที่หมักบ่มมานานหลายปี สอง ขวด และแม้กระทั่งข้าวเหนียวหมูหยองอบแห้งชั้นดีหลายกิโลกรัม โดยหวังว่าลูกชายจะได้ลิ้มรสชาติอาหารไทยแท้ๆ แต่เมื่อเดินมาถึงทางออก ทันใดนั้นมีสุนัขบี เกิลน่ารักตัวเล็กๆ นั่งลงข้างๆคุณลุง ตามมาด้วยเจ้าหน้าที่ศุลกากร ตัวสูงใหญ่หลายคนเดินเข้ามา และชี้ไปที่กระเป๋าเดินทางของคุณลุง เพื่อขอเปิดตรวจ คุณลุงตกใจมาก และพยายามอธิบายว่า ทั้งหมดนี้เป็นอาหารสำหรับครอบครัว ไม่ใช่เพื่อขาย แต่เจ้าหน้าที่ศุลกากรฟังไม่เข้าใจ ผลก็คือ พริกแกงสองถุงนั้นถูกตัดสินว่ามีส่วนผสมบางอย่างที่ผิดกฎหมาย และมีปริมาณเกินกำหนด โดนปรับเป็นเงินจำนวนมาก เทียบเป็นเงินบาทไทย แล้วเกือบ หนึ่งหมื่น กว่าบาท ส่วนข้าวเหนียวหมูหยองอบแห้งนั้น เนื่องจากเป็นอาหารแปรรูป อาจถูกสงสัยว่ามีส่วนผสมของสิ่งแปลกปลอม หรือส่วนผสมที่ไม่ได้รับอนุญาต จึงถูกยึดและทำลาย คุณลุงยืนอ้ำอึ้ง น้ำตาคลอเบ้า พูดว่า ผมแค่เอาของฝากจากบ้านเกิดมาให้ลูก ทำไมถึงกลายเป็นผู้ลักลอบนำเข้าของผิดกฎหมายไปได้ นี่คือโศกนาฏกรรม หกสิบ วินาทีทองคำ และเป็นกับดักที่คนไทยจำนวนมาก มักจะเจอเมื่อผ่านด่านศุลกากร สวัสดีครับทุกคน ผมคือคุณหมอสารินยาชาวานิช ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องความสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณไม่อยากให้ของขวัญที่ตั้งใจนำมากลายเป็นใบเรียกเก็บค่าปรับมหาศาล หรือแม้กระทั่งติดบัญชีดำของศุลกากร และต้องถูกคุมตัวในห้องสอบสวนทุกครั้ง ที่เดินทางเข้าประเทศในอนาคต ดังนั้นวิดีโอวันนี้คุณต้องดูให้จบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ กฎระเบียบและข้อจำกัดการนำเข้าสินค้าบางประเภท เช่น บุหรี่ สุรา และชา ได้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆหลายอย่าง วันนี้คุณหมอสารินยา จะอธิบายกฎระเบียบที่ซับซ้อนเหล่านี้ให้เข้าใจง่ายๆ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสำคัญสำหรับเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามช่อง ความสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อร่วมกันปกป้องความปลอดภัยในการเดินทางของครอบครัวเรา ก่อนอื่นเราต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดเสียใหม่ คนรุ่นเก่าจำนวนมาก รวมถึงคนหนุ่มสาวที่เดินทางบ่อยๆ มีความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง นั่นคือ คิดว่าตราบใดที่เป็นของที่ซื้อจากร้านค้าปลอดภาษีในสนามบิน หรือเป็นของที่ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน มีบรรจุภัณฑ์ที่ถูกต้อง ก็ต้องปลอดภัย ศุลกากรจะไม่ตรวจ คุณหมอสารินยา ขอบอกตรงนี้เลยว่า การที่ศุลกากรจะตรวจหรือไม่ตรวจ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ของนั้นผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานหรือไม่ พวกเขาดูแค่สองสิ่งเท่านั้น หนึ่ง สิ่งนี้เป็นของต้องห้ามหรือไม่ สอง สิ่งนี้เกินโควตาปลอดภาษีหรือไม่ เรามาพูดถึงประเด็นสำคัญแรก บุหรี่และยาสูบ คนไทยจำนวนมากที่เดินทางไปต่างประเทศ มักกลัวว่าจะไม่มีบุหรี่สูบ เพราะคิดว่าบุหรี่ต่างประเทศไม่ถูกปากและแพงมาก จึงพยายามนำไปให้มากที่สุด เมื่อก่อนเราเคยได้ยินว่า แต่ละคนสามารถนำบุหรี่ได้สองแถว หรือ สี่ร้อย ม้วน ต่อมาเหลือหนึ่งแถว หรือ สองร้อย ม้วน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ กฎเก่าเหล่านั้นได้เปลี่ยนไปนานแล้ว ปัจจุบัน ประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลก มีความเข้มงวดในการนำเข้าบุหรี่มากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศไทยเองก็มีกฎระเบียบที่เข้มงวดมาก หากคุณนำบุหรี่เข้ามาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด นั่นคือ บุหรี่ไม่เกิน สองร้อย ม้วน หรือ หนึ่ง แถว และยาสูบไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กรัม และต้องไม่เป็นสินค้าต้องห้าม หากเกินกว่านี้จะต้องสำแดงและชำระภาษี หากคุณนำเข้ามาเกินและไม่สำแดง เมื่อถูกจับได้ คุณจะถูกปรับเป็นจำนวนเงินที่สูงมาก สำหรับบุหรี่ไฟฟ้า หลายคนอาจคิดว่านำไปได้ไม่มีปัญหา เพราะไม่ใช่ยาสูบแบบเผาไหม้ แต่ต้องระวังให้ดี บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งต้องห้ามนำเข้าในประเทศไทยทุกกรณี ไม่ว่าจะมีนิโคตินหรือไม่ หากถูกตรวจพบ คุณอาจโดนยึด ปรับ หรือแม้กระทั่งถูกจำคุก คุณหมอสารินยา ขอเล่ากรณีจริงที่เกิดขึ้น กับนักศึกษาคนหนึ่งชื่อคุณเล็ก คุณเล็กเดินทางกลับจากต่างประเทศเพื่อเยี่ยมญาติ และเมื่อกลับไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เขาได้ช่วยเพื่อนซื้อบุหรี่ไฟฟ้าสองเครื่อง และน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าหลายกล่อง เขาคิดว่าของพวกนี้ชิ้นเล็ก ใส่ในกระเป๋าเครื่องสำอางปะปนกับยาสีฟัน แปรงสีฟันคงไม่มีใครเห็น แต่เมื่อผ่านด่านศุลกากรที่สนามบิน เขาถูกเจ้าหน้าที่เรียกให้หยุด สถานการณ์ตอนนั้นค่อนข้างรุนแรง ตำรวจเข้ามาร่วมสอบสวน คุณเล็กถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจ ไม่เพียงแต่ของถูกยึดเท่านั้น แต่ยังถูกปรับเป็นเงินจำนวนมาก เหตุการณ์นี้ต้องพึ่งพาเพื่อนที่มีความรู้ด้านกฎหมาย เข้าช่วยเหลือเพื่อประกันตัวออกมา หากพิจารณาตามกฎหมาย เขาอาจต้องติดคุก คุณเล็กกลับมาร้องไห้กับคุณหมอสารินยาว่า คุณหมอ ผมไม่รู้จริงๆว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นของต้องห้ามในประเทศไทย ผมเห็นคนสูบอยู่ข้างนอกตั้งเยอะแยะ โปรดจำไว้ว่า การที่คนสูบอยู่ข้างนอกเป็นเรื่องหนึ่ง แต่กฎหมายศุลกากร ห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาด นี่คือคนละเรื่องกัน ดังนั้นสำหรับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า คุณหมอสารินยา แนะนำว่าไม่ควรนำเข้ามาเลย หากจำเป็นต้องนำเข้ามา ต้องอยู่ในปริมาณที่จำกัดมากๆ ตามกฎหมายกำหนด ต่อไปเป็นกับดักใหญ่ที่สอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เพื่อนๆวัยกลางคนขึ้นไปมักจะเจอ นั่นคือ ชาและสมุนไพร คนไทยนิยมนำชาดีๆ หรือสมุนไพรไทยต่างๆ ไปฝากญาติสนิทมิตรสหายในต่างประเทศ และคนส่วนใหญ่มักคิดว่า ชาเป็นของแห้ง ไม่ใช่เนื้อสัตว์หรือผลไม้ ต้องไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ปัจจุบัน ศุลกากร โดยเฉพาะในประเทศเกษตรกรรมขนาดใหญ่ เช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ มีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์จากพืชอย่างเข้มงวดมาก ในสายตาของศุลกากร ชาไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่เป็นใบไม้ชนิดหนึ่ง หากชาของคุณเป็นชาบรรจุถุงพลาสติกธรรมดามา หรือห่อด้วยกระดาษ ชาเหล่านี้จะถูกตรวจสอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะศุลกากรไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นพืชชนิดใด อาจมีเชื้อโรคพืช หรืออาจมีเมล็ดพืชปะปนออยู่ ที่อันตรายกว่านั้นคือ ชาอัดก้อน หรือชาที่อาจรวมกับเปลือกผลไม้แห้ง เช่น ชาส้ม ชามะตูม ซึ่งเป็นที่นิยมของคนไทยจำนวนมาก แต่สำหรับศุลกากรแล้ว สิ่งเหล่านี้ถือเป็นเปลือกผลไม้ที่ไม่ได้สำแดง และเปลือกผลไม้แห้งเหล่านี้อาจเป็นพาหะของโรคพืช และแมลงศัตรูพืช ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาดในหลายประเทศ คุณหมอสารินยา ขอเล่าเรื่องราวของคุณป้าคนหนึ่งที่เดินทางไปเยี่ยมลูกสาวที่อเมริกา คุณป้านำส้มตำแห้งสำเร็จรูปไปห้าห่อ บรรจุภัณฑ์สวยงาม มีรูปส้มตำอยู่บนกล่องเหล็ก เมื่อเจ้าหน้าที่ศุลกากร สหรัฐทอ เห็นรูปภาพบนกล่อง ก็สงสัยทันที จึงเปิดดู ปรากฏว่าภายในมีเครื่องปรุงส้มตำแห้งอยู่ เจ้าหน้าที่ศุลกากรอธิบายว่า แม้จะเป็นของแห้ง แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผ่านการฆ่าเชื้ออย่างสมบูรณ์ เพื่อปกป้องความปลอดภัยทางการเกษตรของสหรัฐอเมริกา ของเหล่านี้จะต้องถูกยึด คุณป้าไม่ยอม เพราะส้มตำแห้งชุดนี้มีมูลค่าหลายพันบาท ถามว่าจะให้ส่งกลับ หรือจะให้ผมเอาไปแช่น้ำโชกินตรงนี้เลย เจ้าหน้าที่ส่ายหน้าและบอกว่า ไม่ได้ครับ คุณต้องทิ้งลงถังขยะเดี๋ยวนี้ หรือไม่เราก็จะออกใบสั่งปรับ สุดท้ายคุณป้าทำได้ เพียงมองดูส้มตำแห้ง อันเป็นที่รักถูกทิ้งลงถังทำลายของศุลกากรไป ดังนั้น หากคุณจำเป็นต้องนำชาหรือสมุนไพรไป คุณหมอสารินยา มีคำแนะนำสามข้อ หนึ่ง ต้องเป็นบรรจุภัณฑ์เชิงพาณิชย์ คือมีเครื่องหมายการค้าของผู้ผลิตอย่างถูกต้อง ควรเป็นสุญญากาศ ปิดผนึกอย่างดี และห้ามนำชาแบบบรรจุถุงธรรมดาไปเด็ดขาด สอง บรรจุภัณฑ์ควรมีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ ระบุชัดเจนว่าเป็นชา และผ่านกระบวนการอบแห้งแล้ว หากคุณนำชาอัดก้อนไป ควรเก็บกระดาษห่อบรรจุภัณฑ์ของแท้ไว้ อย่าแกะทิ้งเพื่อประหยัดพื้นที่ สาม ห้ามนำชาที่มีส่วนผสมของเปลือกผลไม้ ดอกไม้ หรือสิ่งที่ดูเหมือนเมล็ดพืช เช่น ชาส้ม ชามะตูม หรือชาสมุนไพรบางชนิดที่มีเมล็ดพืชสมบูรณ์อยู่ เพราะเป็นสินค้าที่มีความเสี่ยงสูง ต่อไปเรามาพูดถึง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กฎระเบียบเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่อนข้างเป็นสากล แต่ก็เป็นสิ่งที่มักจะเกินน้ำหนักได้ง่ายที่สุด ประเทศส่วนใหญ่จะอนุญาตให้ผู้ใหญ่พกสุราได้ หนึ่งถึงสอง ขวด หรือไวน์ สอง ขวด โดยทั่วไปปริมาณจะจำกัดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือรวมกันไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร มีข้อควรระวังคือ ปริมาณมิลลิลิตร และความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ หากคุณนำสุราที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูง เช่น เหล้าขาวไทย สี่สิบ ถึง ห้าสิบ ดีกรี หรือเหล้ายี่ห้อดัง ควรควบคุมปริมาณให้ดี บางประเทศถือว่าของเหลวที่มีแอลกอฮอล์เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอันตราย และห้ามนำเข้า แม้ว่าเหล้าขาวไทยส่วนใหญ่จะไม่ถึง เจ็ดสิบ ดีกรี แต่ถ้าเป็นยาดองบางชนิดที่มีความเข้มข้นสูงก็ต้องระวัง อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยคือ การต่อเครื่อง สมมติว่าคุณบินจากกรุงเทพ ไปลอสแอนเจลิส และต่อเครื่องที่เกาหลีหรือญี่ปุ่น คุณซื้อเหล้าสองขวดจากร้านค้า ปลอดภาษีที่สนามบินกรุงเทพพา พนักงานจะบรรจุในถุงปิดผนึก และบอกว่านี่คือสินค้าปลอดภาษี ไม่มีปัญหา แต่เมื่อคุณต้องต่อเครื่อง และผ่านการตรวจความปลอดภัยอีกครั้ง หากแล้วที่คุณซื้อเกินปริมาณของเหลวที่อนุญาต หนึ่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร และคุณจำเป็นต้องรับสัมภาระเพื่อโหลดใหม่ หรือเปลี่ยนอาคารผู้โดยสาร แล้วขวดนั้นอาจไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นเครื่อง ดังนั้นคุณหมอสารินยาแนะนำว่า หากคุณต้องต่อเครื่อง ควรซื้อแล้วที่สนามบินของเที่ยวบินสุดท้าย หรือซื้อที่สนามบินต้นทาง แล้วใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางที่โหลดใต้ท้องเครื่อง ห่อด้วยเสื้อผ้าอย่างดี เพื่อป้องกันการแตก อย่าถือติดตัวผ่านด่าน ตรวจความปลอดภัยเด็ดขาด จะเป็นการสร้างปัญหาให้ตัวเอง นอกจากบุหรี่ สุรา และชาแล้ว ยังมีฆาตกรเงียบอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ อาหารที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และไข่ ซึ่งมักเป็นของฝากจากความรักของแม่ๆ ผู้ปกครองนักเรียนไทยหลายคน กลัวลูกจะกินไม่อร่อยในต่างประเทศ จึงอยากจะขนตู้เย็นทั้งตู้ไปให้ลูก ไม่ว่าจะเป็นไส้อั่ว แหนม หมูหยอง หมูแผ่น หรือแม้กระทั่งน้ำพริก คุณหมอสารินยา ขอบอกด้วยน้ำเสียงที่จริงจังที่สุดว่า ของที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นของสด ของสุก บรรจุสุญญากาศ หรือบรรจุกระป๋อง ล้วนเป็นของต้องห้ามในประเทศตะวันตกส่วนใหญ่ คุณอาจคิดว่า น้ำพริกที่มีหมูหยองบรรจุสุญญากาศ และซื้อจากร้านค้าทั่วไป ทำไมถึงนำไปไม่ได้ เหตุผลของศุลกากรคือ เนื้อสัตว์อาจเป็นพาหะของโรคระบาด เช่น โรคปากและเท้าเปื่อย โรคคอหิวาตหมู หรือโรควัวบ้า ซึ่งไวรัสเหล่านี้อาจยังคงมีชีวิตอยู่ในบรรจุภัณฑ์สุญญากาศ คุณหมอสารินยา ขอเล่า กรณีที่น่าเสียดายอีกหนึ่งกรณี คือคุณป้าท่านหนึ่ง เดินทางไปเยี่ยมลูกสาวที่ทำงานอยู่ในออสเตรเลีย คุณป้าเป็นคนเชียงใหม่ ทำไส้อั่วอร่อยมาก คิดว่าลูกสาวชอบกิน จึงตั้งใจทำไส้อั่ว สิบ กิโลกรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ บรรจุสุญญากาศอย่างดี ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์หลายชั้น ซ่อนไว้ใต้สุดของกระเป๋าเดินทาง ทับด้วยเสื้อผ้าและรองเท้ามากมาย เมื่อถึงด่านศุลกากรออสเตรเลีย สุนัขดมกลิ่นเดินวนรอบกระเป๋าคุณป้าสองรอบ แล้วไม่ยอมไปไหน เจ้าหน้าที่ศุลกากรเปิดกระเป๋า ตรวจค้นเสื้อผ้าทีละชิ้น และพบไส้อั่ว สิบ กิโลกรัมทั้งหมด คุณป้าพยายามอธิบายว่า นี่คือของสุก เป็นเนื้อหมู เจ้าหน้าที่ศุลกากรบอกอย่างจริงจังว่า สหภาพยุโรปและออสเตรเลีย มีกฎระเบียบที่เข้มงวดมาก เกี่ยวกับการนำเข้าเนื้อสัตว์ การนำเนื้อสัตว์เข้าโดยไม่สำแดงแบบนี้ ไม่เพียงแต่ของจะถูกยึดแล้ว ยังต้องเผชิญกับค่าปรับจำนวนมากด้วย สุดท้าย คุณป้าคนนี้ถูกปรับเป็นเงินเทียบเท่ากับ สามพัน กว่าบาทไทย และยังถูกบันทึกเป็นประวัติที่ไม่ดีด้วย หลังจากนี้ทุกครั้งที่คุณป้าเดินทางเข้า ออสเตรเลียจะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มผู้ถูกตรวจสอบเป็นพิเศษ ไส้อั่วชุดนี้แพงจริงๆ นอกจากเนื้อสัตว์แล้ว ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของไข่แดง เช่น ขนมไหว้พระจันทร์ไส้ไข่แดง ก็ไม่ได้รับอนุญาตเช่นกัน รวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบางยี่ห้อ ที่มีเครื่องปรุงรสพร้อมเนื้อสัตว์แห้ง บางครั้งเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็อาจยึดไว้ เมื่อพูดถึงสิ่งของที่ห้ามนำเข้ามากมายขนาดนี้ เพื่อนๆหลายคนอาจสงสัยว่าคุณหมอสารินยา แล้วถ้าผมไม่แน่ใจว่าจะนำเข้าได้หรือไม่ หรือจำเป็นต้องนำสิ่งเหล่านี้เข้าไปจริงๆ ผมควรทำอย่างไรดี นี่คือคำแนะนำที่สำคัญที่สุดในวันนี้ และเป็นใบเบิกทางเอาตัวรอด นั่นคือการสำแดง เมื่อกรอกใบแจ้งเข้าเมือง ไม่ว่าคุณจะไปสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย หรือญี่ปุ่น จะมีช่องให้ถามว่า คุณนำอาหาร พืช เมล็ดพืช เนื้อสัตว์ หรือบุหรี่และสุราเกินโควตาเข้ามาหรือไม่ หลายคนกลัวว่าถ้าตอบว่าใช่ จะถูกเปิดกระเป๋าตรวจ จึงตอบว่า ไม่ ทั้งหมด เพื่อที่จะผ่านไปได้ นี่เป็นความคิดที่ผิดอย่างมหันต์ หากคุณตอบว่า ใช่ นั่นคือคุณได้สำแดงแล้ว หากเจ้าหน้าที่ศุลกากรตรวจสอบแล้วพบว่าของนั้นไม่สามารถนำเข้ามาได้ สิ่งที่พวกเขาทำโดยปกติคือ แค่ยึดไว้ และบอกคุณว่าสิ่งนี้ผิดกฎ เราจะช่วยคุณทิ้ง นี่คือการจัดการสิ่งของที่ผิดกฎระเบียบ คุณจะไม่ถูกปรับ และไม่ทิ้งประวัติอาชญากรรมไว้ แต่ถ้าคุณตอบว่า ไม่ นั่นคือคุณไม่ได้สำแดง แล้วถูกตรวจพบในภายหลัง ลักษณะของความผิดก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง นี่คือ การฉ้อโกง การลักลอบนำเข้า ซึ่งไม่ใช่แค่การยึดของง่ายๆ การปรับเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หากรุนแรงอาจถูกยกเลิกวีซ่า ถูกส่งกลับ หรือแม้กระทั่งถูกดำเนินคดี คติของคุณหมอ สารินยาที่อยากให้ทุกคนจำไว้คือ ถ้าไม่แน่ใจ ให้สำแดง ยอมให้ของถูกทิ้งไป ดีกว่าโดนปรับและมีประวัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่อาจไม่ถนัดภาษาอังกฤษ หรืออ่านแบบฟอร์มที่ซับซ้อนไม่เข้าใจ เราซึ่งเป็นลูกหลานต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการเดินทาง คุณสามารถทำรายการสิ่งของในกระเป๋าเดินทางของคุณล่วงหน้า ค้นหาชื่อภาษาอังกฤษ และเขียนลงบนกระดาษเพื่อให้ผู้สูงอายุถือไว้ หากเจ้าหน้าที่ศุลกากรถาม ก็สามารถยื่นกระดาษให้ดูได้โดยตรง เช่น ถ้าคุณนำชาไป ก็เขียนคำว่าที ถ้าคุณนำยาไป ก็แนบเอกสารกำกับยาไปด้วย พูดถึงยา ขอพูดถึงเล็กน้อย ยาแก้หวัดที่มีส่วนผสมของซูโดเอฟิดรีน ยาแก้ไอที่มีส่วนผสมของโคดีน หรือยาที่มีส่วนผสมของสารกระตุ้นทางจิตประสาท ต้องมีใบรับรองแพทย์ และปริมาณต้องไม่มากเกินไป อย่างเช่น ยาแก้ไอพื้นบ้านของเราบางชนิด เพราะมีส่วนผสมเฉพาะ จึงถูกจัดเป็นยาต้องห้ามในอเมริกาเหนือ เคยมีกรณีที่ถูกกักตัวในห้องสอบสวน เพราะนำยาแก้ไอเข้าไป ดังนั้นเรื่องยาพยายามนำยาที่มีส่วนผสมง่ายๆ และจำเป็นเท่านั้น ยาสมุนไพร โดยเฉพาะที่ดูเหมือนกิ่งไม้แห้ง ใบไม้แห้ง ควรหลีกเลี่ยง เพราะอาจอธิบายได้ยาก และเรื่อง เงินสด นี่เป็นอีกข้อผิดพลาดที่ผู้สูงอายุมักจะทำ คือคิดว่าเดินทางไปต่างประเทศ ควรพกเงินสดติดตัวไว้มากๆ เพื่อความอุ่นใจ ประเทศส่วนใหญ่กำหนดวงเงินสดที่อนุญาตให้นำติดตัวได้คือ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือสกุลเงินต่างประเทศอื่น ที่มีมูลค่าเทียบเท่า ซึ่ง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนี้หมายถึงเงินสดทั้งหมดที่คุณพกติดตัว ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์ หยวน บาท ยูโร เป็นต้น หากคุณนำเงิน สิบ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ดอลลาร์ ไป คุณต้องสำแดง การสำแดงไม่ได้หมายความว่าจะต้องเสียภาษี เพียงแค่แจ้งให้ศุลกากรทราบว่า เงินนี้ถูกต้องตามกฎหมาย และใช้สำหรับการท่องเที่ยวหรือเยี่ยมญาติ แต่ถ้าคุณไม่สำแดง ซ่อนไว้ในรองเท้า หรือในกระเป๋าสตางค์ลับ แล้วถูกตรวจพบ เงินนั้นอาจถูกยึด หรือแม้กระทั่งถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เรามาสรุปประเด็นสำคัญของวันนี้กัน หนึ่ง บุหรี่และยาสูบเข้มงวดมาก ส่วนใหญ่จำกัดที่ สองร้อย ม้วน หนึ่ง แถว และบุหรี่ไฟฟ้า เป็นสิ่งต้องห้ามในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย สอง ชา และสมุนไพร ต้องเป็นบรรจุภัณฑ์เชิงพาณิชย์และแห้งสนิท ชาอัดก้อนที่มีเปลือกผลไม้ไม่ควรนำไป สาม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยปกติจำกัดที่ หนึ่ง ถึงสอง ขวด ระวังปริมาณแอลกอฮอล์ และการต่อเครื่อง สี่ ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์และไข่ ไม่ว่าสด สุก สุญญากาศ หรือบรรจุกระป๋อง ห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาด ห้า และที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าไม่แน่ใจ ให้สำแดง ความซื่อสัตย์คือใบเบิกทางที่ดีที่สุดในการผ่านด่านศุลกากร การเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเยี่ยมญาติหรือท่องเที่ยว เราต้องการความสุขและความปลอดภัย อย่าให้บุหรี่เพียงไม่กี่ซอง เนื้อสัตว์ไม่กี่กิโลกรัม หรือชาไม่กี่ห่อ ทำลายการเดินทางทั้งหมด และทำให้ตัวเองต้องรับโทษ กฎหมายในปัจจุบันมีระบบโลจิสติกส์ที่พัฒนาแล้ว ของหลายอย่างสามารถหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตไทยในต่างประเทศ แม้ราคาอาจจะแพงกว่าเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับค่าปรับหลายพันบาท หรือความกลัวที่ต้องถูกกักตัวในห้องสอบสวน เงินจำนวนนั้นก็ไม่สำคัญเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราซึ่งเป็นลูกหลานต้องส่งวิดีโอนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ และบอกพวกเขาว่า การที่คุณพ่อคุณแม่เดินทางถึงอย่างปลอดภัย คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเรา ของฝากจากบ้านเกิดเหล่านั้น เราไม่จำเป็นต้องมี ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อน เอาล่ะครับ การแบ่งปันในวันนี้ก็จบลงแล้ว หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่เดินทางบ่อยๆ นะครับ ผมคือคุณหมอสารินยา แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย มีความสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์